ถึงไทยแล้วกับ New Taycan สองพันยี่สิบห้า Facelift พร้อมส่งมอบทันที มีมาให้เลือก สอง คัน สอง สีใหม่ Option แน่น ๆ ทุกคันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีม่วงอ่อน Provence และมีสีเขียวอ่อน Shade Green Metallic มาด้วยนะคะ เอาละค่ะ ชมคันสีม่วงไปก่อนเลยนะคะ Option แน่น ๆ ท่วมๆกันเลย และเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมส่งมอบได้ทันที ได้ขับขี่คนแรกๆในไทยเลยค่ะ Porsche Taycan สองพันยี่สิบห้า ปรับโฉมใหม่อัปเกรดประสิทธิภาพ ระยะทางไกลขึ้น ชาร์จเร็วขึ้น สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาเพียง สิบแปด นาที ถือเป็นรถพลังงานไฟฟ้าที่ชาร์จเร็วที่สุดในสหรัฐอเมริกา พร้อมการอัปเกรดใหม่ทั้งประสิทธิภาพ ระบบส่งกำลัง ระยะทาง แบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูง มอเตอร์หลังแบบใหม่ที่ให้พละกำลังมากขึ้น พัลส์อินเวอร์เตอร์ปรับแต่งใหม่ทั้งหมด ระบบระบายความร้อนที่มากับปั๊มความร้อนแบบใหม่ ล้อปรับแต่งใหม่ทั้งหมด ระบบขับเคลื่อนด้วยระบบเบรกแบบรีเจนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณสมบัติมาตรฐานเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวเลือกรถก็มีสีใหม่เพิ่มขึ้นอีกหลากหลายสี ปรับแต่งการออกแบบให้มีแอโรไดนามิกที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อสำคัญชาร์จเร็วขึ้นด้วยค่ะ สวยไหมคะ สีใหม่ค่ะ อยากเห็นสีเขียวก็ทักมานะคะ เดี๋ยวให้ฝ่ายขายส่งให้ดูค่ะ รถพลังงานไฟฟ้า รถแห่งโลกอนาคต เอาละค่ะ มาชมความสวยงามกันเลยนะคะ สนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 แอดไลน์ค่ะ แอท AEY Auto ชมกันเลยค่ะ